สวัสดีจ้าคุณผู้ชมวันนี้ก็มาดูปลาของเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้ยินเสียงเราปลามันก็เป็นไงครับมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ให้อาหารนะครับ อาหารของเราเช่นเคยวันนี้เราจะให้เยอะนิดนึง เพราะว่า เราอาจจะ เว้นไปสักหนึ่งวันก็ได้ เราต้องดูภารกิจของเราก่อนนะครับ ตอนนี้ปลาก็ กำลังทยอยมาแล้วนะครับ จากการได้ยินเสียงเราเสียงที่คุ้นเคย ก็จะ มาเยอะเลยทีเดียว นี่นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่านิทานเรื่อง ชาวนาทำนาสมัยโบราณให้ปลาได้รับรู้นะครับ ไม่รู้เขาจะฟังหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนนั้นเครื่องทุ่นแรง ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ สมัยก่อนก็ ไถนาก็จะใช้แรงสัตว์ แล้วก็วิวัฒนาการขึ้นมาก็จะเป็นรถไถนาเดินตาม และก็วิวัฒนาการขึ้นมาอีกก็จะเป็นรถไถ นี่คือวิวัฒนาการของการไถนานะครับ ส่วนการทำนานั้นสมัยก่อนก็จะเป็นการทำนาแบบดำ ซึ่งชาวนานั้นจะต้องทำหลายขั้นตอน การไถนาก็ต้องไถ2รอบเลยทีเดียว ต้องมีการ หว่านกล้า พอกล้า ยาว ที่จะสามารถดำได้ก็จะไปถอนกล้ามาดำ แล้วก็จะดูแลเรื่องของหญ้า สมัยก่อนก็ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่า ชาวนานั้นก็จะ ใช้วิธีการดำนาหญ้าก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แล้วก็สัตว์น้ำก็เยอะเลยทีเดียว สัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นปลา กุ้งหอยปู พวกนี้ก็จะเยอะนะครับ สามารถที่จะ จับมาเป็นอาหารได้ในระหว่างการทำนา แน่นอนเลยทีเดียว เนื่องจากว่าไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้ว <coughs> สัตว์ก็จะมีเยอะนะครับ แต่ทุกวันนี้เมื่อเราใช้ยาฆ่าหญ้า สัตว์ก็จะค่อยๆลดลง สังเกตว่าปลาตามไร่นาก็จะไม่ค่อยมีเหลือแล้วนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะปลาที่ อยู่ในลำคลองหรือว่าที่เลี้ยงไว้ตามสระ อันนี้คือ ข้อเสียของ <laughs> การทำนาในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ชาวนาจะต้องรีบทำแล้วก็ รีบเสร็จแล้วก็ไปทำภารกิจอย่างอื่นเนื่องจากค่าครองชีพของเราทุกวันนี้ เริ่มจะเยอะขึ้นกว่าสมัยโบราณมากๆเลยนะครับเยอะกว่าเป็นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว มนุษย์จำเป็นต้องอยู่รอดทำอะไรต้องรวดเร็วการทำนาก็เหมือนกัน ทำให้ความคลาสสิกในสมัยก่อนนั้น กับสมัยนี้แตกต่างกัน สมัยก่อนเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วต้องตากข้าวเสร็จแล้วก็ ต้องเอามาทำเป็นกองข้าวแบบสวยงามทำเป็นหลายๆชั้นเสร็จแล้วก็นอนเฝ้านา นอนเฝ้าข้าว อาจจะทำกระต๊อบเล็กๆกันหนาวเป็นกระต๊อบฟาง ก็จะสร้างความอบอุ่น ได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีการ หาแรงกันหรือว่าเป็นการลงแขกในการตีข้าวเกี่ยวข้าว ซึ่ง แต่ละนาก็จะเวียนช่วยกันไปเป็นการ หาแรงกันนั่นเองไม่ได้จ้างนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ ต้องจ้างหมดค่าจ้าง300 บาทขึ้นไปนะครับ วันไหนที่ คนงานต้องแย่งกันก็ อาจจะแพงนะครับ350หรือ400เลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างที่ต่างกันมากๆเลยนะครับสำหรับ การทำนาในสมัย โบราณ <laughs> กับสมัยปัจจุบันนะครับ พูดไปพูดมาก็เพลินเลยทีเดียวนะครับอาหารหมดแล้วก็จะให้ดูปลาของเราวันนี้ก็ มากิน อาหารเยอะเลยทีเดียว อันนี้นะครับ ปลาของเราเยอะบางคนถามว่า ทำไมปลาเยอะจังเลยบอกได้เลยว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับไม่ได้จับกิน <laughs> อ้าวอันนี้สมหญิงนะครับนี่ตัวนี้แดงๆนี่สมหญิงครับ ส่วนกำลังโผล่ตรงนั้นคือสมศรีครับสีเขาจะอ่อนกว่านะครับ ส่วนปลาสมหญิงนั้นจะสีแดง ห้ามจับนะครับปลาสีแดง เอาไว้ดูเล่นครับ หว่านไปหว่านมาก็อาหารหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พวกเขาได้แหวกว่ายออกกำลังกายต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปทำงานแล้วสมหญิงสมหญิงสมหญิง สมหญิงไม่ขึ้นมาแล้วสมหญิงไม่โผล่ละ สมหญิงอยู่ตรงนี้ครับ สมหญิงอยู่ตรงนี้ ลืมหว่านออกไปไกลๆนะครับ <laughs> พูดเพลินลืมหว่านออกไปไกลๆเลยได้กินแต่ปลาอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยววันหลัง ปลาเหล่านั้นพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเอาให้กินใหม่ ก็จะอยู่รอบนอกต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ